สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับผมนะครับ ร้านเติมใจการเกษตรนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นที่ลูกค้านำมอเตอร์มานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกค้าเอาไปเป็นเครื่องเปล่าเนาะเอามอเตอร์เป็นมอเตอร์มิตซูนะครับ หนึ่งจุดห้า แรงเต็มนะครับ เอามาให้ที่ร้านประกอบให้นะครับ ตัวนี้เลย ร้านก็ใจดีครับ แถมเบรกเกอร์ แถมอะไรให้หมดเลย ตัวนี้จะเป็นการบด เอ่อ จะเป็นมูล มูล มูลควายนะครับ ตัวนี้ ก็คือขี้ควายกันนั่นแหละครับ ตัวนี้ ใช้เป็นตะแกรงประมาณเบอร์สี่ถึงเบอร์หกนะครับ ตัวนี้ตะแกรงรูเบอร์สี่ถึงเบอร์หก เราใช้กัน ก็ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นท่อสิบนิ้วนะครับ ถ้า เอ่อ สนใจก็ทักเข้ามาหรือว่าโทรมาแล้วก็บอกว่าเป็นตัวท่อสิบนิ้วนะครับ ในการสั่งซื้อ ตัวนี้นะครับ เครื่องเปล่าจะอยู่ที่ราคา เอ่อ แปดพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ รวมจัดส่ง ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ ตัวนี้เลย ใช้ได้ทั้งแบบมอเตอร์แล้วก็เครื่องยนต์เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ใบมีดด้านในจะเป็น เป็นใบแท่งเหล็กนะครับ เรียงติดติดกันเลยนะครับ ดูความละเอียดนะครับ ตัวนี้เอาไปทำปุ๋ยทำ เอ่อ เกี่ยวกับอาหารสัตว์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ไปบดพวกแกลบพวกรำอะไรพวกนี้ได้หมดเลย ว่าจะเป็นบดดินก็ได้นะครับ ดินที่เป็นก้อนๆนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ลูกค้าใช้เป็นมอเตอร์ หนึ่งจุดห้า แรง ก็ฝากติดตามผลงานของ จี ซี เติมใจการเกษตรด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปอื่นๆ เดี๋ยวผมจะอัพเข้าไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ